สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่รับชมทาง YouTube Channel ช่องมั่วไปเรื่อยของผมนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มือถือนะครับ Xiaomi Mi 12 นะครับ ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ซึ่งเป็น CPU ตัวแรงที่สุดในโลกนะครับของ Snapdragon ณตอนนี้นะครับผม ก็เป็นชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับที่ทาง Snapdragon นะครับได้ถูกนำออกมาใช้กับมือถือรุ่นต่างๆ ที่ค่ายมือถือต่างๆ ตอนนี้นะครับ โดยจะเอามาใส่กับมือถือนะครับที่เป็น High End นะครับก็คือมือถือเรือธงนะ ก็วันนี้ได้ถูกหยิบยกเข้ามา 1 รุ่นนะครับ ก็คือ Mi 12 นะครับ ที่ใช้ชิปตัวนี้นะ ก็จะนำมาทำการ Unlock ตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ติดตั้ง ROM นะครับ EU Xiaomi นะครับ Xiaomi EU นะครับ ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการ MIUI ของทาง Xiaomi นะ ก็จะเอามาแฟลชเข้าใส่เข้าไปนะครับกับ Mi 12 เครื่องนี้นะ ก็เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนกันเลยนะครับ ว่าการติดตั้ง ROM EU ของ Mi 12 นะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ก็ให้เราทำเรื่องปลดล็อกเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ก็ของผมได้ทำเรื่องขอปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็วันนี้ครบกำหนด 7 วันนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้ดูพอดีเลย ก็เดี๋ยวจะ ทำการปลดล็อกตัวเครื่องให้ดูก่อนเลยนะครับ ก็อันดับแรกก็ให้เข้าไปที่โปรแกรม อันดับแรกก็ให้เข้าไปที่โปรแกรมนะครับ Mi Unlock นะครับ เข้าไปแล้วก็ให้เรานะครับล็อกอินนะครับ ID Password นะครับ เข้าไป โอเคครับ ผมก็จะกรอกเบอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ Password นะครับ โอเคครับ เขาก็จะให้ขึ้น ให้ใส่โค้ดยืนยันนะครับ เพื่อเขาจะส่ง SMS มานะครับ ก็กรอกเข้าไป แล้วเราก็เอา SMS ที่ส่งมากับทาง ระบบ SMS นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้เมื่อล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้เรานะครับ reboot มือถือนะครับ ไปที่โหมด Fast Boot นะครับ หรือ โหมด Boot Loader นะครับ ให้กดปุ่ม Start รีเครื่องนะครับ แล้วก็ reboot นะครับ ในจังหวะที่ reboot เครื่องนะ ก็กดปุ่มลดเสียงนะ ค้างไว้แบบนี้นะ พอมือถือ reboot มา มันก็จะเข้ามาที่โหมด Fast Boot แบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ เชื่อมต่อ USB นะครับ USB นะครับ เข้ากับตัวมือถือนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมนะ โอเค แล้วก็ ผมจะวางไว้ตรงนี้ นี่ฮะ ทีนี้นะครับ ก็ที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถ้าหากว่ามันไม่กด refresh นะครับ มันไม่ขึ้นว่ามองเห็น ตัวเครื่องนะครับ ตัว device ของเรานะ ก็ให้เราไปที่ Manager นะครับ เปิด Manager นะ ใครเปิดไม่เป็นก็เข้าไปที่ My Com นะ แล้วก็นี่นะ This PC แล้วก็ Manage นะครับ ตัวนี้ จากนั้นก็กด Device Manager นะครับ เข้าไป แล้ว มันจะขึ้นไอ้นี่มาไอ้ข้อความแบบนี้แล้วก็ขึ้นว่า Android นะครับ ตรง Other Device เนี่ย เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Update Driver นะครับ แล้วก็ Browse My Computer นะครับ แล้วก็ Let me pick นะครับ แล้วก็เลือก Android Device นะครับ กด Next นะครับ แล้วก็ กดเลือก Android Bootloader Interface นะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็ต้องติดตั้ง driver ก่อนอีกทีนึงนะ โอเค แล้วก็กด next กด yes นะครับ แบบนี้ เขาก็จะขึ้นนะครับ driver ขึ้นมาให้เรานะครับ Code name นะครับ Cupid นะครับ ประมาณนี้ Cupid Cupid นะ ประมาณนี้ แล้วก็ status ก็ขึ้นอยู่ว่า Locked นะ เราก็จะ unlock ไป พอปลดล็อกเสร็จแล้วนะครับ ที่มือถือของเราก็จะ reboot ตัวเองอัตโนมัติเลยนะ แล้วตรงนี้นะ สังเกตดูว่าจะมีรูปกุญแจขึ้นสัญลักษณ์ว่าปลดล็อก แล้วก็จะ reset factory reset ค่าโรงงาน เราก็รอครับในจังหวะนี้ ทีนี้ในระหว่างรอเราก็ดาวน์โหลด ROM มารอเลยนะครับ หรือ ของผมว่าได้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ ก็ เป็นนี่นะครับ Xiaomi EU Multi นะครับ XM12 นะครับ ก็คือ Xiaomi Mi 12 นะครับ เวอร์ชัน ROM ของก็จะเป็น V13.0.30 นะครับ ซึ่งก็เป็น MIUI เวอร์ชัน13 นะครับ ที่รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 12 นะครับ ก็ให้เรานะครับ unpack zip นะครับ ก็คือ extract แตกไฟล์ออกมานะครับ แตกไฟล์เสร็จก็ ผมแตกเรียบร้อยละ แตกเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้มาครับเนี่ย folder zip folder file อย่างเงี้ยครับ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะ ทีนี้แล้วให้เรามาทำการติดตั้งก็เราจะต้องดับเบิลคลิกที่ Windows Fastboot First Install นะครับ with Data Format ตัวนี้นะ ข้างในโฟลเดอร์เหล่านี้ก็จะเป็นไฟล์ image ที่จะถูกคำสั่งตัวนี้นะครับ ที่จะแฟดไปเรื่อยๆนะเนี่ยครับคำสั่งเขาทำโค้ดมาไว้ เขาทำตัวคำสั่งที่จะใช้มาแฟดนะเนี่ยเห็นปะ Fastboot flash DDPO Fastboot เนี่ยเขาก็รันไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นไฟล์แบบเราก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือแค่ดับเบิลคลิกก็พอ พอมันปลดล็อกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรานะครับรีบูตมือถือนะครับ ไปที่โหมด Fastboot อีกทีหนึ่งนะ ก็ในระหว่างรีก็กดปุ่มลดเสียงนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ปิดเครื่องลดเสียงเพิ่มเสียงกดปุ่มลดเสียง เพื่อรีบูตกลับไปที่โหมด Fastboot อีกทีนึงนะครับ แบบนี้แล้วก็วางเครื่อง ก่อนจะทำการแฟลชนะครับ กรุณาตรวจสอบสาย USB ที่ใช้เชื่อมต่อกับตัวเครื่องให้ดีๆนะครับ เพราะว่ามือถือนั้นค่อนข้างจะมีมูลค่าแพงนะครับ หากเกิดการหลุดการเชื่อมต่อ Connect แล้วอาจจะเสียใจภายหลังนะครับ เพราะว่ามันจะปัญหาเยอะแน่นอน เพราะอาจจะเกิดการสูญเสียมือถือขึ้นได้นะครับ เพราะว่ามันจะดับนะครับผม โอเค ก็ดับเบิลคลิกไปเลยครับ เขาก็จะขึ้นให้ตัวเลือกนะครับ you do you agree นะครับ แล้วก็ Y and N นะครับ เราก็กด Y นะบนคีย์บอร์ดนะครับ Y ตัวนี้ เราก็กดปุ่ม Enter นะครับบนคีย์บอร์ด แล้วเขาก็จะโปรแกรมก็จะรันคำสั่ง flash ให้เรานะครับ flash ROM EU ให้เราเข้าไป เราก็รอครับ ทีนี้ถ้าใครอยากจะรูทมือถือต่อนะ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ อันนี้เราก็รอไปนะ ถ้าใครอยากจะรูทก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ folder image นะ แล้วก็มองหาไฟล์ boot image นะ ซึ่งก็คือไฟล์นี้ เราก็เอาไอ้ตัว boot image เนี่ยไปแปลงนะครับ เพื่อที่จะทำการ root ตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะ ประมาณนั้น เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะสอนในคลิปนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวจะ หลังจากที่ลง ROM เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมา root ให้ดูนะครับว่ามัน root ยังไงนะ ก็ เวลามีมือถือเข้ามาใหม่ๆนะครับ ถ้ามันยังไม่มี TWRP รองรับหรือ Recovery Custom นะครับ ที่จะใช้ในการแฟลชไฟล์ต่างๆนะ ที่ยังไม่มีนะ เราก็จะใช้วิธี root แบบดั้งเดิมที่สุดนะครับ ก็คือการ แปลงไฟล์ boot image นะครับ ก็คือ Magisk Patcher นะครับ ก็ จะนำ ไฟล์ boot image นะครับ ที่แปลงนะครับ ยัดไฟล์ Magisk เข้าไปนะครับ แล้วนำมาทำการแฟลชนะครับ ก็จะใช้วิธีการนี้กันนะ โอเค ก็จะ อันดับแรกนะครับ ก็จะต้องโอนไฟล์นะครับ ไฟล์ boot image นะครับ ของ ROM EU นะครับ เข้าไปในตัวเครื่องก่อนนะ ก็จะ เข้าไปที่ folder นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ folder image นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ boot image นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ไฟล์มันจะไม่ค่อยเกิน 200 กว่าเมกแล้วครับ ประมาณนี้ แล้วก็ send to เข้าไปในตัวเครื่องเลย แล้วก็ ให้เรานะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับ อันนี้มันไม่มี Google Chrome ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ ให้เราดาวน์โหลดนะครับ แอปนะครับที่มีชื่อว่า Magisk นะครับ magisk.apk นะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ send to ผมจะส่ง APK จากเครื่องคอมเข้าไปแทน ก็ ติดตั้งนะครับแอปที่มีชื่อว่า Magisk นะครับ ลงเครื่องนะ ทีนี้มันยังเป็นไฟล์ zip อยู่ เดี๋ยวผมจะแก้นามสกุลไฟล์มันนะ ก็จะเปลี่ยน นามสกุล .zip นะครับ เปลี่ยนเป็น .apk นะครับ แบบนี้ แล้วก็ตกลง โอเค แล้วก็กด install ได้เลยครับผม install open app from unknown source ก็ตกลงไปเลย แล้วก็กดติดตั้งนะครับ แล้วก็ select and patch file นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปใน storage ของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็เลือกที่ไฟล์ boot image ที่เราเอาโอนเข้ามานะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ boot image กดเข้าไป แล้วก็ let's go พอแพทเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับ มาที่คอมของเรานะครับ แล้วก็ไปที่Mi 12 นะครับ แล้วก็คัดลอกไฟล์นะครับ ที่จะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ ถ้ามันมองไม่เห็นไฟล์แบบนี้นะ ก็ให้เรานะครับ เปลี่ยนการโอนถ่ายข้อมูลทีหนึ่งนะครับ แล้วก็กดใหม่นะครับ แบบนี้ ก็จะเจอเนี่ยนะครับ ตัว เป็น นามสกุล .img นะครับ ซึ่งเป็น boot image ที่ถูกแปลงยัดไฟล์ Magisk เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรานะครับ copy หรือ cut อะไรก็ได้ แล้วก็ นำไปวางไว้ในโฟลเดอร์นะครับ Mi 12 นะ ทีนี้ ผมก็จะวางไว้เพียวๆแบบนี้เลยนะ อ่ะ โอเค ทีนี้นะครับก็ ให้เรานะครับ เปิด Command Shell ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งว่า อันนี้ก็รีเครื่องก่อนนะ ข้ามไปผมข้ามเมื่อกี้รีเครื่องแล้วก็เข้าโหมด Fastboot เหมือนเดิม กดปุ่มลดเสียงค้างไว้ โอเค แล้วก็ ที่ Command Shell นะครับ ก็ให้เราใช้คำสั่งนะครับว่า fastboot นะครับ flash boot นะครับ แล้วก็ลากไฟล์นะครับ Magisk Patcher นะครับ เข้าไปวางนะครับ แล้วก็กดปุ่ม enter นะครับ แบบนี้เลย เขาก็จะทำการแฟลชไฟล์ boot image เข้าไปนะ แล้วก็จะ ลอง reset ดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า ถ้าไม่ติดก็ซวยนะครับ ซวยก็คือดับมาประมาณนั้น ต้องกู้กันระนาว ถ้าติดก็รอดตัวไป ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า ผมรูท <laughs> เครื่องแรก ถ้าขึ้นสัญญาณแบบนี้แสดงว่าติดครับ แต่ว่าจะติดรูทหรือเปล่าต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง โอเคครับ ก็บูตมาเรียบร้อย เมื่อบูตมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะลองมาเช็คดูนะครับว่าไฟล์ Magisk มันเข้ามาหรือเปล่า ลองเปิดเข้ามาดูนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงแสดงว่ารูทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันช้านะครับ ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใหม่ แบบนี้ครับ ถ้าขึ้นถอนการติดตั้งเป็นสีแดงแบบนี้แสดงว่ารูทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ Magisk ไม่สามารถใช้งานแจกจ่ายได้ ทีนี้ เมื่อติดตั้งไฟล์ Magisk เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถลงแอปต่างๆนะครับ ที่จะไว้ใช้ปรับจูนปรับแต่ง kernel ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าเหมือนมันจะยังมีปัญหาติดขัดปัญหาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะลอง reboot reset เครื่องดูอีกที มันจะต้องเปิดอนุญาตก่อนนะครับถ้าเป็น Mi 12 นะว่าจะให้ใช้ข้อมูลมือถือไหม แล้วก็ Wi-Fi ด้วยหรือเปล่า ผมก็จะอนุญาตให้ใช้ข้อมูลมือถือไปนะครับ แล้วก็ เขาก็จะขึ้นว่าติดตั้งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งแอปพลิเคชันที่จะใช้ปรับแต่งแบบจูน kernel อะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง โอเคครับ หลังจากที่ Mi 12 ของเรานะครับ ได้ถูก root นะครับ แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมต่างๆ แล้วก็ไฟล์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ตัว root นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้ง root แล้วก็ลง โมดูลนะครับ แล้วก็ติดตั้งแอปที่เกี่ยวกับสิทธิ์ root นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็จะพามาดูนะครับในตัว FK นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่จะใช้ปรับแต่ง kernel หรือปรับดัน CPU ค่าต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ก็ เข้ามานะครับ ก็ทำให้ได้พบว่าตัว Mi 12 นะครับ มี Core Clock CPU ตัว Prime นะครับ อยู่ที่ 2,995 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เป็น CPU ที่ Clock Speed นะครับ มีมากกว่า CPU กลุ่มตระกูลซีรีส์ 865 แล้วครับ แล้วก็ 888 นะครับ โดยตัว 888 นะครับ จะมี Clock Speed CPU นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 2841 นะครับ ซึ่งเท่ากับ 2 ตัว Snapdragon 865 นะครับ แต่ 8 Gen 1 นะครับ มี Clock Speed ถึง 2995 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ส่วน Big นะครับ CPU Core Big ก็ได้ 2496 นะครับ แล้วก็ตัว Little นะครับ ที่เป็นตัวต่ำสุดก็ได้เท่าเดิมนะครับ แบบตัวก่อนๆหน้าครับ นั่นคือ 1785 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัว GPU นะครับ GPU Clock Speed สูงสุดนะครับทำได้มากถึง 818 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงพอสมควรเลยนะครับ กับซีรีส์ที่ผ่านๆมานะ อย่าง 870 865 เนี่ยก็ได้อยู่แค่ 587 นะครับ ส่วน 888 นั้นก็ได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ถือว่าเย็นมากนะ CPU แล้วก็การทำงานของตัวเครื่องนะ เท่าที่ผมลองใช้มา 3 รุ่นนะ มี OnePlus 10 Pro Poco F4 GT แล้วก็ Mi 12 นะ ยังไม่พบว่าเครื่องไหนนะครับ ที่ว่าร้อนแบบใช้งานร้อนแบบไม่มีสาเหตุเลยนะ ก็ถือว่า CPU ชุดนี้นะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ในเรื่องการตัวจัดการความร้อนนะ แล้วก็มาดูที่ kernel setting นะครับ kernel setting นะ ในตัว IO Structure นะครับ ก็ จะมีนะครับ MQ Deadline นะครับ เหมือนตัว Snap 888 เพิ่มมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Kyber นะครับ 2 ตัวนี้ก็มีเพิ่มมาให้นะ ก็สามารถปรับแต่งเป็น MQ Deadline ได้นะครับ แล้วก็ ตัว Miscellaneous นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ สามารถ มีตัวโหมดให้เลือกอยู่ 2 ตัวนะครับ ไม่มี Westwood ให้เลือกเนาะ แล้วก็มี Thermal Profile นะครับ สามารถเลือก เป็นโหมด Dynamic หรืออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะเลือกเป็นโหมด Dynamic นะ แล้วก็ พอเราเลือกโหมด Dynamic นะครับ ก็จะทำให้ค่าต่างๆนะครับ สามารถปรับดันสุดขึ้นไปได้เต็มโดยไม่ต้องใส่โมดูลนะครับ แต่ว่าของผมใส่โมดูลไปแล้วละ ก็ยังเลือก Dynamic อยู่ดีนะ โอเค ก็เครื่องนี้ก็ทำการปรับสเกลอะไรเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ ก็ทำให้การทำงานต่างๆนั้นดูลื่นหูลื่นตามากขึ้นนะครับ ของตัวเครื่องนะ ทัชนะครับ แทบจะไม่มีหลุดนิ้วออกไปเลยนะ ก็ปรับแต่งได้ลื่นไหลนะครับ ก็เป็นอันจบคลิปนี้นะครับ สำหรับพี่ๆคนไหนที่ติดขัดอะไรก็ทักแชท หรือคอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องมั่วไปเรื่อยของผมไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ